ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็อยู่ในเกม Rainbow Friends นะคะ แต่เป็น chapter สองนั่นเองค่ะ นี่สภาพในห้องก็จะเป็นแนวนี้เลยนะ ก็เหมือนตานี้นะคะ เราจะไม่ขึ้นรถบัสแล้วนะ เราแค่ไปยืนอยู่ในวงกลมนะคะ เราก็จะสามารถเข้าเกมได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชึบไปกันเลยทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในวงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอเวลาเริ่มเกมค่ะ ชึบ ก็จะเป็นแนวนี้เลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าภาคสองนะคะ หรือ chapter สองของเรานั้น มีการอัปเดตใหม่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น map นะคะ แล้วก็ตัวละครเพิ่มมาค่ะ หรือว่าจะเป็นภารกิจนะคะ ก็จะแบบว่ามีความยากกว่าเดิมนะทุกคน แต่ก็เราจะผ่านไปให้ได้นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าทุกคน เข้าเกมแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ เห็นคำขวามือไหมคะคำว่าโหวตข้ามค่ะ เราสามารถกดโหวตได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนเรากดโหวตจนครบเก้าคนนะคะ เหมือนยังไงอะฉากฉากแบบว่าอะไร ฉากเรื่องราวก็จะตัดออกไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้มีคนโหวตข้ามไปสี่คนแล้วค่ะ ก็ยังไม่ครบเก้าคนนะ ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ แล้วนี่ก็คือโฉมหน้าของเพื่อนเรานั่นเอง อุ้ยมีไดโนเสาร์หนึ่งด้วยทุกคนเห็นไหม <laughs> ตอนนี้โหวตข้ามเจ็ดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกสามคน จะได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะคะ เหมือนว่าตอนเริ่มเกมอ่ะ เหมือนแบบบางคนก็โหลดเข้าเกมช้านะคะ ก็เลยแบบว่าไม่สามารถกดโหวตได้หรือว่าเนื้อเรื่องยังไม่เข้ามานะคะ และนี่ค่ะ ก็ จะเป็น story นะคะ ห้ามเข้า แล้วก็เจ้าเรด เจ้าเรดยังอยู่นะทุกคน เอ๊ะ เจ้าเรดกดปุ่มอะไรเอ่ย กดไปแล้ว นั่นไงทุกคน เจ้าเรดปล่อยเจ้าบูกับเจ้ากีนออกมานั่นเอง โห อีกแล้วอะ นี่ต้องสนุกแน่ๆ เจ้าเรดได้กล่าวไว้นะคะ ฉันจะไปหาคนอื่น ไปค่ะทุกคน เราก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ประตูสีแดงตรงนี้เลย โอ้ยแพนด้าก็มีอะทุกคน มีทั้งแพนด้า มีทั้ง <laughs> มีทั้งไดโนเสาร์อะ ของเราจะจ้าบไปไหน ทุกคนเห็นไหมคะ ขวามือของเรา เรา เราเห็นไหมคะ สีน้ำเงินเนี่ย คือเราต้องตามเก็บนะ เพื่อเอาไปวางไว้ อุ้ย เราไม่ได้เลยอะ เราต้องแย่งกับเพื่อนแล้ว ชุบ ไอ้ ไม่ได้อีกแล้ว ไอ้ เจ้าแพนด้าเอาหมดเลย เจ้าแพนด้า โอ้ยเจ้าบูอยู่ตรงนั้นนะคะ ทางนี้เจ้าแพนด้าไม่ได้ไปนะคะ เราก็เก็บมาเลย ตรงนี้เราได้มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เริ่มเล่นแรก ๆนะคะ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะจำแมปไม่ได้ใช่ไหมคะ เราไม่รู้เราจะเอาของไปวางตรงไหน เมื่อเราเจอทางลำน้ำนะคะ ให้เราเดินไปเลยค่ะ ทุกคน เดินไปเลยค่ะ เดินตามลำน้ำนะคะ เห็นไหมคะ เดินไปเดินไปเดินไป ก็จะเจอบันไดตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน เราก็ปีนขึ้นไปเลยค่ะ ชึบชึบชึบเห็นไหม เจอเลยค่ะทุกคน เจอเจ้าบูนั่นเอง โอ้ไม่นะ ขึ้นแดงขึ้นแดง ไม่นะ เราโหนสลิงหนีไปเลยทุกคน ใช้ เฟล เห็นไหมคะทุกคน เราก็จะแบบว่าหนี หนีมาได้นะ แล้วเราก็ต้องกลับไปทางเดิมต่อ โอ้โอ้โอ้ย ฉันได้ยินมันเสียงเจ้ากีนเลย อันนี้คือถ้ำของ Purple นะคะ เดี๋ยวพี่จะพามาให้ดูนะ โอ้โห เจ้าบูจะเป็นอะไรกับฉันมากไหมเนี่ย ทุกคนกลางกอง กลางกอง กลางกอง เพื่อน เพื่อน โอ้ย โอ้ เสียใจมากเลยอ่ะ เหมือนเราพามาให้เพื่อนตายเลยอ่ะ ไม่นะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาวางเลย ว้าย เหลืออีกตั้งหลายอันเนี่ยทุกคน อุ้ยขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ ขึ้นแจ้งเตือนแล้วนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ก็อยู่ในถ้ำ Purple แน่ๆนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าเจ้า Purple เห็นมือไหมคะ เวลาเราจะเอานะคะ ให้เรารีบวิ่งไปเร็วๆเลยนะทุกคน แล้วก็ขึ้นมาอยู่บนหินนะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เห็นเจ้ามือ Purple นะคะ ถ้าเราอยู่บนหินนะคะ เราสามารถรอดได้นะคะ แต่ถ้าเรากางกล่องนะ สมมตินะ เราไปกางกล่องอยู่ตรงนั้นนะ มันไม่สามารถช่วยได้นะทุกคน โอเคค่ะ เหลืออีกอันเดียว โอเคค่ะ และตาแรกก็ผ่านไปโดยที่เราเสียเพื่อนไปกี่คนเนี่ย เรากดโหวตข้ามได้เลยนะทุกคน ถ้าเราไม่กดโหวตก็จะเป็นเรื่องราวอย่างนี้ค่ะ ว้าว เหลือเพื่อนหลายคนมากเลย ตานี้เราอาจจะชนะก็ได้ค่ะ ไปไปไป เดี๋ยวนะ มีแสง เอส โอ เอส จริงไหม ผมหมายถึง ว้าว อ้าว นั่นดูสิเจ้าบู <laughs> นั่นนั่นใช่แล้วเจ้าบู โอ้ไม่ อยากจะบอกว่าตานี้นะคะ มีเพิ่มเจ้า Yellow นะคะ หรือเจ้าตัวสีเหลืองเพิ่มมาแล้วนะทุกคน มันจะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่บนบนบนหลังอะ มันสามารถบินได้อะทุกคน ตัวนี้ก็อันตรายพอสมควรนะคะ แต่เราก็สามารถหลบในกล่องได้นะ เห็นไหมคะ บินไปแล้วค่ะทุกคน ชุบ ดูสิใครโผล่มา ฉันประหลาดใจที่เขาบอกว่าบอกมากกว่าการต่อสู้ในระยะของเขา อุ๊ย ทุกคน เราเสียเพื่อนไปสามคนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องผ่านไปให้ได้นะคะ ชึบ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  เราต้องหาทางดับเพลิงนะตอนเนี้ย ทุกคนพยายามฟังให้ดีๆนะ มันมีเสียงไอ้นี่นะ มันมีเสียงของเฮลิคอปเตอร์นะ <laughs> ก็คือเจ้าตัวเหลืองนั่นเอง เราไปดูดีกว่าในนี้มีไหม รีบวิ่งไป ฟึบ แล้วก็มาอยู่บนนี้เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ระวังเจ้า purple นะคะ ไปค่ะทุกคน กลับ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  โอ้ เพื่อน บางทีเพื่อนหนีมาเราก็แบบตกใจไม่รู้ว่าเพื่อนหนีอะไรนะคะทุกคน ก็ระวังไว้ก่อน เอาในนี้เพื่อนน่าจะเก็บฟาร์มหมดแล้วแน่เลย เราเอาของไปวางก่อนดีกว่าค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ให้เราจำนะคะ อุ้ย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  ทุกคน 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 เพื่อนกลับมา เพื่อน <laughs> เราไปชนหน้าพอดีเลยอะทุกคน ดีนะเราไม่ตาย เรารอดมาได้ยังไงอะ ไงไงเจ้าบู นี่ค่ะจำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทางนี้เห็นไหมคะทุกคน เหมือนเป็นพุ่มไม้อะไรเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ มันก็คือที่วางของของเรานั่นเอง แล้วก็ไปวางเลย อุ๊ย รีบกางกล่องทุกคน เห็นไหมคะ เอ้ยเพื่อนเพื่อน อ้าเพื่อนโดนจับไปแล้วทุกคน โอ้ไม่นะ เราเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งนะคะ อุ้ยถังขึ้นอยู่ตรงนู้นนะคะ เพื่อน โอ้เสียเพื่อนไปอีกหนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้ไม่นะ นี่ ตรงนี้ก็คือรังของเจ้าตัวสีเหลืองนะคะทุกคน ลงไปทางนี้ดีกว่า โอ้ชุบ ไป รีบเดินกัน โอ้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เพื่อนทางนี้ อุ้ยไป โอ้ยเจ้าบู เจ้าบูมาทุกคน รีบวิ่ง อ้าวเพื่อน เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ย ตอนนี้เราเสียเพื่อนไปเยอะมากเลยทุกคน โอ้ย เจ้าตัวเหลืองมาอีกแล้ว ฟุ๊บ เฮ้ย เหลืออีกถังเดียวอยู่ไหนอะ อ้าว เพื่อน เพื่อนทิ้งเราไปอีกแล้วอ่ะ ใจร้ายมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราเสียเพื่อนไปเยอะมากเลย ดีนะ เจ้าแพนด้ายังอยู่ อ่า เห็นไหมคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ ต่อเลย เราก็สามารถโหวตข้ามได้ แต่ก็คือต้องโหวตข้ามให้ครบทุกคนนะคะ เรื่องราวถึงจะหายไปเนอะ ตอนนี้เหมือนเราแบบว่า เห็นไหมทุกคน ก็คือถังที่เราหามามันไม่เกิดประโยชน์อะไร เราก็ต้องไปหาใหม่อ่ะ หาใหม่เหมือนเดิมอ่ะทุกคน อ่า โอเคค่ะ ก็เหมือนเขาไปติดอยู่ข้างบนนะ พี่ก็ไม่มั่นใจนะคะ เอาล่ะทุกคนลองอีกทีสินี่เจ้าตัวนี้บอกเลยว่า ยากพอสมควรค่ะคือ มันมันยังไงอะทุกคน มันไม่สามารถหลบกล่องได้อะก็คือเราต้องไปหยิบนะหยิบได้ทีละตัวเท่านั้นนะคะทุกคน เอ้าหนีไปไหนแล้วมันสามารถหนีได้ทุกคนเมื่อเราหยิบมาได้แล้วใช่ไหมคะเราต้องรีบไปวางไว้จุดนั้นเลยนะ อุ้ย ชุบวางเห็นไหมคะทุกคน ก็คือเราไม่สามารถหลบในกล่องได้เลยนะคะถ้าเราเจอเจ้าบูหรือเจ้าตัวอะไรสักอย่างใช่ไหมคะเราต้องทำการ ทิ้งของที่เราได้มาหรือไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเลสอะไม่มั่นใจมันคือลูกเจ้าตัวเลสเหรอ เราต้องทำการทิ้งเลยนะคะแล้วเพื่อหลบในกล่องแทน แล้วเมื่อถึงเวลานั้นแล้วใช่ไหมคะ อุ้ย พี่จะพูดอะไรของพี่เนี่ย <laughs> เหลืออีกสามโอ้โหสองตัวเลยไปทำอะไรในห้องนั้นน่ะ ก็เหมือนแบบว่า อ่ะสรุปง่ายๆไอ้คือไอ้เจ้าตัวเนี้ย เราต้องแบบว่าไม่สามารถเก็บไว้ที่ตัวได้ต้องถือเท่านั้นนะคะเมื่อเราถือเสร็จแล้วเราก็ไม่สามารถหยิบอีกอันได้เราต้องรีบไปวางนะจุดนั้นเลยจุดที่เขาให้เราไปวางนะคะก็คือมันลำบากอะแล้วมันสามารถหนีเราได้อะทุกคน เห็นไหมคะ โอ้ยได้ยินเสียงเหมือนอยู่ตามทางไหนอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ อยู่ไหนนะหรืออยู่ในถ้ำของ Purple นะทุกคน ดูถ้ำเจ้าตัวสีม่วง เฮ้ยของเพื่อนมีอะไรอ่ะมีก้อนเมฆอยู่ข้างบนด้วยอ่ะเท่มากเลย เราไปดูในถ้ำของ Purple ดีกว่า ได้ยินเสียงเจ้าบูล่าไม่รู้ล่าใครอ่ะรีบใส่กล่องดีกว่า ชึบวิ่งไปค่ะประจำตำแหน่งค่ะที่เดิมทุกคน ไม่มีนะคะ ในนี้ไม่มีเนอะ แล้วกลับออกมาเลยค่ะ ชึบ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 กลางก่อนดีกว่าเพราะรู้สึกจะเดินกันให้ว่อนเลยค่ะ นี่ไงเพื่อนได้มาอีกหนึ่งแล้ว เสียงอยู่ไหนนะ เหลืออีกอันเดียวเองอะทุกคนอ้าครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทำได้ดีมากทุกคน ทำอะไรได้ดีล่ะ ก็คือตอนนี้เขาสามารถลงมาได้แล้วนะคะแล้วทำไมเขาถอดเสื้อ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ ก็คือเขาบอกว่าอะไร ฉันอ่านไม่ทัน มันเร็วมากเลย แผนหลบหลีกของฉันล้มเหลว เออเหมือนให้เรามาทางนี้นะทุกคน มีทางผ่านที่รองแก้ว อะไรสักอย่างอะทุกคน เราต้องหาทางย้าย <laughs> เราต้องสามารถหาเค้กรอบๆที่นี่ได้ เราจะไปหาเค้กทำไมทุกคน เขาทำอะไรเพื่อทำเค้กชิ้นเล็กๆ เราต้องหาน้ำตาลใช่ไหมทุกคนตาเนี้ย อุ้ย เอ๊ะ ทุกคนเจ้าตัวนี้คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือเจ้าตัวสีฟ้าหรือเจ้าตัวไรบลูมาแล้วทุกคน สีฟ้า เอ๊ะ คืออะไรเอ่ย ฉันสงสัยทำไมเธอถึงสนใจในบิ๊กนั่น คืออะไรอะ โอ้ย โอเคค่ะ เหลือหกคนถือว่าไปได้สวยอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เราต้องไปหาชูก้า ชูก้า นี่ไง ชูก้าหน้าตาเป็นงี้ เราก็มาใส่เลยค่ะทุกคน ชึบชึบลงไปข้างล่างดีกว่า พี่ชอบลงมาทางนี้นะ เพราะ โอ้โห ไอชีเหลือง ไอชีเหลือง โอ้ทุกคน นั่นไงตัวสีฟ้า เราสามารถหลบในกล่องได้นะ เออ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 ไปดีฟ้าทุกคน ทุกคน ทุกคนเด้ ที่จริงมันสามารถหลบในกล่องได้ไม่ใช่เหรอ กุ้ยเพื่อน ฉันเหมือนหาตัวอะไรมาให้เธอเลยอะ <laughs> เฮ้ยทุกคน เท่าที่พี่จำได้ไอตัวสีฟ้ามันไอ้นี่นะ มันมันสามารถหลบในกล่องได้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้นั้นมันสงสัยเราอะตรงนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ทางที่ดีเราก็หนีคือทางที่ดีที่สุดนะคะ โอเคเหลืออีกสี่อันเองเพื่อน เราต้องผ่านไปให้ได้นะเพื่อน ตอนนี้เราเริ่มเป็นเต่าสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ อยู่แต่ในกระดองค่ะ เราจะไม่ออกกันไปแล้ว <laughs> เหลืออีกสี่อันอะอยู่ไหนอะเพื่อน อยู่ที่เพื่อนคนนี้แน่เลย ใช่ไหม เจ้าแพนด้า ใช่ไหม เจ้าแพนด้าตามไปดูแล้ว ดูสิ เพื่อนไปไว้ไหม โอ้โอ้ไม่นะ อุ้ยเหลืออีกอันเดียวเองทุกคนมันอยู่ไหน อีกอันเดียวมันอยู่ไหนเอ่ย เจ้าแพนด้า อุ้ยเจ้าแพนด้าระวังเจ้ากีนะ เจ้าบูอยู่ข้างหน้า เจ้าบูก็อยู่ข้างหน้า กลับมานะ ระวังนะ อยู่ไหนทุกคนมันไม่ขึ้นบอกนะว่าอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเราไปดูในโรงรถดีกว่าค่ะทุกคน ชุบ อืม ไม่มีนะ ไม่มีนะคะ โอ้ยติดบันไดอีก ชึบชึบชึบ ไม่มีค่ะ หรือว่าจะอยู่ในถ้ำของเจ้า Purple อ้าโอเคค่ะ อยู่ที่เพื่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ยอยากจะบอกว่าพี่โชคดีมากเลยได้เพื่อนแบบว่าเป็นงานมาก ทุกคนคือทำงานกันได้ดีอะค่ะ ทุกคน อ่า เจ้าตัวนี้ก็มากินนะคะ มากินแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน ก็คือ คืออะไรอะ ตานี้นะคะ เราไม่เสียเพื่อนไปเลยนะทุกคน ว้าว โอเคค่ะ เราต้องวิ่งไปทางนี้นะคะทุกคน ก็คือถ้ำของเจ้าออเรนจ์นั่นเอง เราต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปนะคะ ตามไปเลยค่ะทุกคน อ่า นี่เห็นไหมคะ เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน มีเพื่อนตกหลังไหม อ๋อ เพื่อนตามมานะคะ ให้เราทำการขึ้นรถไฟนะคะ นั่ง กดนั่งไปเลย รถไฟนะคะ จะมีโยกสองอันนะคะ ก็คือซ้ายกับขวานะทุกคน เราต้องดูนะ โอเค เพื่อน เพื่อนอยากขึ้นขึ้นมาเลย <laughs> โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือมีทางซ้าย ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวานะคะ ก็คือให้เราเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาค่ะทุกคน เราต้องดูนะคะว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นเจ้าบูมาทางซ้าย เราก็ต้องเลี้ยวไปทางขวานะคะ ถ้าเราเลี้ยวไปทางซ้ายเราตายแน่เลยค่ะ แล้วก็คือ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กำลังหล่นลงไปแล้วนะ ไป อุ๊ย เจ้าตัวสีฟ้ามันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว ไปเลยทุกคน ชูบ โอ้ นี่ ต้องเลี้ยวทางไหนเนี่ย เราต้องเลี้ยวทางขวานะคะ โอ้ เพื่อหลบเจ้าออเรนจ์ค่ะ เราต้องดูอีกนะคะ ว่าเราต้องเลี้ยวทางไหนนะ ชูบโอ้ยรถไฟเหาะ ชึบชึบชึบ โอ้ เพื่อน คือตรงนี้เราไม่ต้องกดอะไรได้นะคะเราสามารถกดได้ตอนเลี้ยวเลยค่ะทุกคน ก็คือเราสามารถปล่อยหน้าจอได้ปกติเลยนะ เราจะกดอีกทีก็ตอนเลี้ยวนะคะไปเลยไปไปไป go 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 What โอ้ มันอลังการงานสร้างมากอะทุกคนเห็นไหม การอัปเดตครั้งนี้คือแบบเล่นใหญ่จริงอะไม่ได้แบบธรรมดา เราต้องเลี้ยวนะทุกคนเลี้ยวทางขวาเลี้ยวเพื่อนโยก โยกทางขวาชึบเห็นไหม มันก็จะรอดมาแล้วนะคะ เหมือนจะยังไม่หมดนะทางนี้ต้องเลี้ยวทางไหนเราดูไอ้ตัวข้างหน้านะเห็นไหมมาแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเคค่ะ รอดมาแล้วค่ะ เอาแล้วไงทุกคนทางไหนเอ่ยทางนี้นะคะ กดไปเลย กดไปกดไป กำลังเข้าไปสู่ถังขยะนะ โอ้เกิดอะไรขึ้นทุกคน งานนี้นะคะเราต้องวิ่งนะคะ วิ่ง ออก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  ออกกันสิ ทำไมฉันออกไม่ได้มาแล้ว เจ้าตัวนั้นมาแล้ว <laughs> เพื่อนรีบหนีเลยอะไปเร็วไปทุกคนแล้วคือมันวิ่งช้ามากเลยนะไม่ได้ช้าธรรมดานะทุกคนดูดิ โอ้ตาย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 แล้วตายแล้วกดกดย่อนะคะทุกคน เฮ้ย โอ้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาเพื่อนเพื่อน เอาฉันไปผิดทางโอ้ยมันตามหลังเรามาติดติดเลยทุกคน โอ้ไม่นะ ทำไมฉันแหลกอย่างนี้กดย่อค่ะทุกคนโอ้ยเกือบแล้ว แล้วทุกคนก็ไม่ออกกันเลย <laughs> เราให้ตัวฝาอันนี้ <laughs> กินเจ้าแพนด้า ไป อ่ำ <laughs> เป็นไงคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับ chapter สอง Rainbow Friends ค่ะไปแล้วไปกันไปกันทุกคนกลับบ้านกลับบ้านเป็นไงบ้างคะทุกคนก็มีระดับความยากนะคะไปในตัวแล้วก็ หากพี่พูดผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะพี่ก็แบบว่ารู้ <laughs> รู้เท่าที่พี่แบบเล่นได้นะแต่ถ้าแบบว่าน้องคนอื่นรู้มากกว่านี้สามารถคอมเมนต์ได้นะคะพี่จะได้แบบว่าเอามาเล่นด้วยว่ามันเล่นยังไงมันหลบยังไงอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน บูอยู่ไหน <laughs> เราจะสายบูหลับอยู่นะคะ หลับอยู่ที่บัลลังก์ของเขาเลยนะคะทุกคน เจ้าบูหลับอีกแล้วเหรอ เย่ไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ สามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะ มีลิงก์อยู่นะคะ สามารถคลิกเล่นได้เลยค่ะ